สวัสดีค่ะ พบกับผักหวานแล้วก็พี่กบนะคะ ในรายการ ไอ ที Click คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณค่ะ
ไอ ที Click ครับผม
แน่นอนนะคะ วันนี้เราสองคนก็มีเรื่องราวของแวดวงเทคโนโลยีมาให้คุณได้อัปเดตก่อนใครอีกแล้วค่ะ
อือฮึ ใช่เลยครับแน่นอนครับในเรื่องราวของเทคโนโลยีถ้าพูดถึงเนี่ยหลายคนก็นึกถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอุป่กรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นสะดวกมากขึ้นสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช ค่ะ
อ่า
นะคะ วันนี้นะคะผักหวานก็เลยมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันนั่นคือเรื่องของรถยนต์นั่นเอง
ครับ อือฮึ ทำไมครับปัจจุบันนี้รถยนต์ก็ทันสมัยแล้วนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีทันสมัยมากกว่านั้นอีกนะ มันจะไม่ใช่รถยนต์ธรรมดาอีกต่อไป
อืม
แต่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่มาจากศตวรรษที่
อืม
ยี่สิบ
เฮ้ย
เหมือนของโดราเอมอน <laughs> นั่นแหละค่ะ
โดเรมอนป่ะ
เดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันนะคะ กับเรื่องราวดีๆ ของคลิกอัปเดตที่ไหนมีอะไรเด่นที่ไหนมีอะไรใหม่นะคะ ผักหวานเนี่ยจะพาคุณซอกแซกไปทุกซอกทุกมุมเลย พลาดไม่ได้จริงๆ กับช่วงนี้คลิกอัปเดตค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่เราเปิดหัวกันไปเรื่องราวของรถยนต์ค่ะ
ครับ อืม ครับทำไมฮะ
อ่ะมาพูดถึงปัจจุบันนี้ก่อนว่ารถยนต์มันมีฟังก์ชันใหม่ๆอะไรบ้าง
อืม รถยนต์เหรอฮะปัจจุบันก็คืออ่าเท่าที่ใหม่ล่าสุดก็อาจจะเป็นการถอยหลังเข้าจอดได้โดยที่เราไม่ต้องบังคับพวง
ค่ะ อื ม เราไม่ต้องมาหมุนพวงมาลัยอีกต่อไปใช่ไห
บังคับพวงมาลัย อ่านี่ถือว่าโอเคอะใหม่สุดแล้ว
ม อ่า
อ่าไฮบริด
อ่าเหรอ
อ่าปัจจุบันก็มีรถไฟฟ้าทั้งคันอ่า
โอ้เหรอ นั่นใหม่แล้วเหรอ
นั่นใหม่แล้วฮะ
โอ้ยวันนี้นะคะผักหวานมีใหม่กว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าต่อไปนี้นะคะ รถยนต์จะสามารถขับเคลื่อนได้เองโดยไร้คนขับค่ะ
อืม
ภายในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยสำหรับนะคะรถยนต์ที่ไร้คนขับบนถนนจริงในปี สองพันสิบห้า นี้นะคะ อังกฤษเขาเตรียมทดสอบกันแล้วล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ประเทศอังกฤษนะคะ เผยว่ารถยนต์ไร้คนขับจะเริ่มทำการทดสอบขับจริงบนถนนใน สาม เมือง ตามโครงการทดสอบ ซึ่งจะเริ่มปฏิบัติในเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะโครงการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับในประเทศอังกฤษ จะเริ่มทำการทดสอบบนถนนจริงอย่างน้อย สาม เมืองด้วยกัน เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ โดยโครงการทดสอบคาดว่าจะต้องใช้เวลานานถึง สาม ปี โดยที่มีตัวเซ็นเซอร์และกล้องทำหน้าที่ควบคุมการขับเคลื่อนรถยนต์ โครงการทดสอบรถยนต์ไร้คนขับจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันค่ะ สำหรับเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับส่วนแรก นั่นก็คือมีคนขับนั่งอยู่บนรถด้วยทำหน้าที่ควบคุม หากจำเป็นส่วนที่สองนั่นก็คือการควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติโดยไม่มีคนขับนั่งอยู่ในรถแต่อย่างใดค่ะ ส่วนเมืองที่จะร่วมทดสอบนั้นจะต้องแข่งขันกันค่ะ เพื่อให้ถูกคัดเลือกขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ก็กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
มนะฮะ
เก๋ปะล่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องขับเองแล้วอะ
แต่มีแต่มีข้อที่มันสงสัยอยู่คาใจอย่างหนึ่งนะ
ทำไมคะ
คาใจในเรื่องของแล้วใบขับขี่จะสอบยังไง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสอบไง
ฮะ
เพราะว่าเราใช้โปรแกรมในการขับก็ไม่ต้องสอบไง
ต้องสอบยังไง เอ้าจริงเหรอ
มันก็เป็นโปรแกรมที่เขาพัฒนามาแล้วไง
เหรอฮะเอ้าแล้วของบ้านเราที่ต้องเข้าสอบหลายๆข้อร้อยข้ออะไรเงี้ยทำยังไงอะ
เออ อ่า โอ้โห ของเมืองนอกเนี่ยเขาปี สองพันสิบห้า
อือฮึ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
บ้านเราก็นับไปเหอะ อยู่ประมาณยี่สิบ
อะไร
สามสิบ สี่สิบ ปีน่ะกว่าจะเข้ามา
อ๋อเหมือน เหมือนเหมือนบอลเหมือนบอลไทยไปจะไปบอลโลกกันเหรอ
ถูกเออ เหมือนรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของผู้คนจริงๆ
ครับ
อ่ะ มารอลุ้นแล้วกันนะคะ
อืม
ว่าเจ้ารถยนต์ไร้คนขับนี้นะคะ
ครับ
จะมีโอกาสได้เข้ามาอวดโฉมให้คนไทยได้ทดลองกันบ้างหรือเปล่าค่ะ
อือฮึ อืม <laughs> เดี๋ยวก็ดูกันแล้วกัน
จ้ะ
นะครับเอาอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พูดถึงญี่ปุ่นก็พัฒนาในเรื่องของการขับขี่รถยนต์โดยที่ไม่ใช้คนขับไปแล้วใช่ไหม
อืมใช่ กำลังกำลังพัฒนาอยู่
นะฮะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยต้องญี่ปุ่นเลย
ใช
นะครั่ บแต่ว่าปัจจุบันนี้คือบ้านเราเนี่ยล่าสุดเนี่ยใครเล่นโทรศัพท์มือถือต่างๆเนี่ยขณะขับรถเนี่ย
อืม
โดนนะ
วันนี้วันแรกเลยใช่นะคะ
โดนจับนะอ่า
ก็จะโดนจับกันไปเลยนะคะตำรวจตำรวจเนี่ยเขาดูแล้วนะ
อืม
คือไม่ใช่แค่การเล่นแชทอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
แม้แต่การหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุย คุณก็จะโดนจับด้วย
อือฮึ
ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้
อืม
small talk นะคะ ต่อไปนี้
นะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาพัฒนายิ่งกว่านี้ครับในเรื่องของความปลอดภัย
ทำไมอ่ะ ค่ะ
นะครับกฎระเบียบเขาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เพียงแค่การเดินธรรมดาเนี่ยคุณก็ไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้แล้วครับเป็นยังไงไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับบริษัทในประเทศญี่ปุ่นครับผลิตแอปพลิเคชันห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือขณะกำลังเดินครับหลังพบว่ามีอัตราการบาดเจ็บมากขึ้นเนื่องจากไม่มีสมาธิในการเดินครับภาพชาวญี่ปุ่นเดินกดโทรศัพท์มือถือนั้นเป็นภาพที่เห็นจนชินตาก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ธรรมดาหรือว่าสมาร์ทโฟนจากพฤติกรรมเหล่านี้ครับทำให้ประชาชนนั้นไม่มีสมาธิในการเดินถนนเดินชนคนอื่นชนนั่นชนนี่บ้างบางครั้งครับทำให้ลืมว่าตัวเองนั้นกำลังเดินอยู่ก็มีนะครับบริษัท เอ็น ที ที Docomo ครับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นจึงผลิตแอปพลิเคชันห้ามคนใช้โทรศัพท์ขณะเดินโดยแอปนี้นะครับจะจับการเคลื่อนไหวของคนใช้นี่แหละครับหากผู้ใช้นั้นกำลังเดินอยู่และหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเล่นแอปพลิเคชันก็จะขึ้นข้อความห้ามใช้โทรศัพท์จนกว่าคุณนั้นจะหยุดเดินนาโอฟุมิฮาระครับท่านเป็นวิศวกรของ เอ็น ที ที Docomo นี่แหละครับกล่าวว่า แอปพลิเคชันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เด็กใช้แต่ผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะโดยแอปนี้นะครับสามารถปรับระดับความละเอียดของเซ็นเซอร์ไม่ว่าจะในเรื่องของการจับการเคลื่อนไหวต่างๆมันมีความละเอียดเท่าไหร่เพื่อให้สามารถใช้โทรศัพท์ในการเคลื่อนที่บางลักษณะได้เช่นเล่นโทรศัพท์บนรถไฟฟ้าใต้ดินของญี่ปุ่นทั้งนี้ครับรายงานอุบัติเหตุของปี สองพันสิบสาม ระบุว่าการส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือขณะเดินทำให้ผู้คนนั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งหมด สามสิบหก รายมากกว่าสถิติปี สองพันสิบสอง นะครับถึง สองจุดห้า เท่าครับ นอกจากนี้ครับยังมีสถิติที่ระบุว่าการใช้โทรศัพท์นั้นทำให้คนเดินช้าลง และทำให้การสังเกตสิ่งรอบตัวนั้นน้อยลงไปครับ จึงมีโอกาสครับถูกทำร้ายร่างกายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อื
โอ้จริงๆแล้วเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะทุกวันนี้แบบ
ม ครับ จริงๆดีนะฟังดูแล้วดีนะ
ใครแบบเดินไปไหนทำอะไรกินข้าวดูหนังนอนนู่นนี่นั่นทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาหมดเลยอะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ
อย่างที่เคยดูข่าวที่เห็นข่าวนะก็จะมีแบบที่เล่นโทรศัพท์มือถือใส่หูฟังจนบางทีเนี่ยไม่ได้ยินเสียงแตรรถเตือนไม่ได้ยินเสียงรถไฟที่มันกำลังแล่นมาซึ่งมันก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆด้วย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ นอกจากอุบัติเหตุนะสำหรับมุมมองผมนะ
ค่ะ
ทำให้คนเราหันหน้าคุยกันน้อยลง
ถูกค่ะ
คือชีวิตมันชีวิตก้มอย่างเดียวอะนะฮะเขาบอกว่าเวลาคุยกันหรือว่าคบกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้มองตามองใจไม่ใช่มองจอ
เออเออจริง
เอ
อืม
อ
เหมือนเนื้อเพลงเลยอะ
ใช่จำมาจากพี่สแตมป์อะ
<laughs> ก็นึกว่าคิดเอง
ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเองจำเข้ามาฟังเข้ามามันดีแล้วเออใช่เออนะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องมีอะไรน่าสนใจ
เออ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตค่ะของนาฬิกาข้อมือ
ทำไมทำไม
เออปกตินาฬิกาข้อมือเนี่ยเราก็จะดูแค่เขาเรียกว่าอะไรนะนะเวลาอย่างเดียว
อืม ดูเวลานี่แหละเออใส่สวย
แล้วก็ถ้าพัฒนาพัฒนาขึ้นหน่อยก็อาจดูวันที่ได
ๆอืม
้ นู่นนั่นนี่ไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งนาฬิกาอัจฉริยะค่ะที่สามารถที่จะควบคุมรีโมทรถยนต์ได้ด้วย
อื
เจ๋งปะล่ะอยากรู้ว่าเจ๋งขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
มเจ๋งอยู่
โดยนาฬิกา Android Wear นี้นะคะ นอกจากที่จะคอยหาข้อมูลผ่านคำสั่งด้วยเสียงที่คุ้นเคยอย่าง Google Now แล้ว คราวนี้ยังสามารถสั่งคุมรถยนต์ได้ด้วยค่ะ ในต่างประเทศหากคนนั้นนะคะเป็นเจ้าของรถ Tesla Model S และมีนาฬิกา Android Wear แล้วด้วย แล้วก็เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tesla Command for Android Wear ติดตั้งลงบนนาฬิกา Android Wear เท่านี้ค่ะ คุณก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชัน Tesla Command บนนาฬิกาในการควบคุมรถยนต์ได้ด้วยสำหรับฟีเจอร์แอปพลิเคชันนี้นะคะ สามารถคุมรถยนต์ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดล็อกประตูรถยนต์ได้ สามารถปล่อยเสียงแตรจากรถยนต์ได้ และสั่งเปิดปิดหลังคารถยนต์ได้อีกด้วย แต่นาฬิกา Android Wear นี้นะคะ ไม่สามารถที่จะสั่งสตาร์ทเครื่องรถยนต์หรือควบคุมการเลี้ยวรถได้ค่ะ มันทำได้เพียง สาม ข้อที่เราได้กล่าวมา แต่อนาคตนี้ก็อาจจะเพิ่มฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อกันได้ระหว่างนาฬิกากับรถยนต์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมนะฮะถ้าเกิดทำให้มันสตาร์ทได้ขับได้ผมว่าเกินผมว่าเกินไป
เออ ก็ไม่แน่ไงอีกหน่อย
เออ
อาจจะมีพัฒนาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็ได้
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่มันเกินคาดจากเราสมัยก่อนว่าเฮ้ยมันจะทำได้จริงๆหรออะไรอย่างนี้
อืม จากดูในภาพยนตร์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทำได้ขึ้นมาจริงๆอย่างกรณีของพวกการโดนโจรกรรมรถ
อือฮึอือฮึ ครับ
สาวๆเนี่ยไปไปคนเดียวขึ้นห้างคนเดียวนะคะพอดีว่าเมื่อวันก่อนมีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง
อือฮึอือฮึ ทำไมทำไม
เป็นสาวจีนเขากำลังจะไปเอารถเขาที่ในห้าง
อือฮึ ครับ อืม
แล้วปรากฏว่าพอเดินไปถึงเนี่ย
อือฮึ
เห็นผู้ชายสองคนกำลังแบบเหมือนจะแบบโจรกรรมรถเขาอะ
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็เลยแบบเดินเนียนไปทำเป็นว่าไม่ใช่รถฉันไม่ใช่รถฉันเดินเนียน
เออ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 
เดินเนียนไปแล้วก็วนกลับมาใหม่ค่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่า เขาเนี่ยไปแอบอยู่ตรงมุมแล้วก็กดให้เครื่องเนี่ยรถเนี่ยมันสตาร์ทแล่นออกมาเองเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือรถยนต์ยี่ห้ออะไร
อ๋อ จริงๆปะเนี่ยนี่
เออคือมันสามารถปิ๊บปิ๊บแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนกันขโมยเสียงดังโหวกเหวกเลยแหละแล้วตัวรถก็สามารถเคลื่อนออกมาเองได้อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นคลิปจริงหรือว่าเป็นคลิปเพื่อที่จะโฆษณารถ
อ่าฮะ อ่าเออเออเออ เออโปรโมทอะไรหรือเปล่าหรือว่าในเรื่องของไสยศาสตร์
เอออะไรหรือเปล่า เอออาจจะ
เกี่ยวเปล่า
เออแต่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามีเป็นพวกเครื่องมืออะไรอย่างนี้ได้มันก็น่าจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้น
เออ อืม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  เออดีดีดี ดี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 นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเอ้าอีกช่วงหนึ่งก็แล้วกันช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับกับช่วงนี้ครับกับช่วง
อืมค่ะ ช่วงหน้า อวดแอปค่ะ
อวดแอปครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการของเราแล้วนะคะกับ
ครับ
IT Click คลิกความทันสมัยให้กับคุณกับช่วงนี้อวดแอป
อวดแอป อืมนะฮะน่าสนใจใครหลายคนบอกว่าแหมจริงๆแล้วเราใช้แท็บเล็ตใช้โทรศัพท์มือถือมันเหมือนแบบแหมมันเล่นน้อยอ่ะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ซื้อมาไม่คุ้มมันแพง
ทำไมอ่ะ
มันเป็นหมื่นก็ซื้อมาบางทีเล่นนู่นเล่นเล่นนิดเดียว
อ
เออื
ม
เล่นแอปนี้บ้างแอปนั่นบ้างเอ๊ะทำไมมันคือเราไม่รู้จะไปหาแอปอะไรที่มามาโหลดมาให้เรารู้สึกว่าเออมันใช่
เออเพราะฉะนั้นนะคะดูช่วงนี้ของเรานะคะคุณได้คำแนะนำเจ๋งๆอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะคัดสรรแต่แอปพลิเคชันที่กรองมาแล้วว่าเด็ดจริงเจ๋งจริงนะคะอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองโหลดมาใช้กัน
นะฮะ ครับ อืม ครับผมอ่ะมาดูแอปแรกของผมก็แล้วกันอันนี้ผมกรองมาแล้วนะฮะเป็นแอปฟรีนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาพิเศษให้ใครโหลดแล้วจะใช้ได้ประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ อ๋อให้ทดลองใช้ฟรีกันก่อน
นะครับ ทดลองใช้ประมาณสิบห้าวันนะครับก็คือแอป OOKBEE me ครับ
อืมคืออะไรอ่ะ
อ่า OOKBEE me ครับเป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการอ่านหนังสือ อืมนะฮะอันนี้เขาจะรวบรวมนิตยสารต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะเราจะลองเข้าไปดูโหลดดูฮะ
อืม
OOKBEE me นะครับ O เอ่อ W O K B E E แล้วก็ M E M E นี่แหละนะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คลิกเข้าไปปุ๊บ นะฮะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ นี่เข้ามาแบบนี้นะครับเมื่อเราเข้าไปแล้วปุ๊บนี่ครับก็จะมี ในส่วนของหน้าตาที่ให้เราลงทะเบียนก่อนเลย
ค่ะ
นะครับเราจะให้เราลงทะเบียนก่อนเลยอย่างอันนี้ปุ๊บเปิดมา นี่ครับเขาจะ นี่เหมือนโฆษณาให้นะครับว่าคุณว่า อ่านหนังสือเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อนิตยสารได้มากมายก่ายกองขนาดนี้
ค่ะ
นี่ประมาณนี้นะครับเมื่อมีแบบนี้เสร็จแล้วเขาจะให้เราทดลองใช้สิบห้าวัน นะครับหลังจากนั้นก็จะเสียตังค์ <laughs> ต่อเดือนก็ว่าไป
<laughs> ชอบมาหลอกให้เราแบบใช้ติดใจก่อน
แล้วก็เข้าไปปุ๊บก็จะมีให้เราลงทะเบียนนะครับก็คือลงทะเบียนด้วยอีเมลของเรา แล้วก็มี
ค่ะ
password นะฮะให้เราใส่ไปเหมือนเหมือนที่เราเข้าเมลของเรานั่นเองเมื่อเราเข้าไปปุ๊บใส่เข้าไปก็ก็ก็จะมีให้เราเขาเรียกว่าลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเป็น
ค่ะ
password แล้วก็ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเออ confirm password ของคุณนะฮะแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลของคุณ แล้วก็ลงทะเบียนอีกทีหนึ่ง
อ
นะฮะใส่ลงไป
ืม
นะครับอันนี้ย้อนแสงนิดนึงอ่าเข้าไป พอเข้าไปปั๊บเนี่ยอ่าเขาจะเขียนเลยเขาจะส่งอีเมลเออไม่ใช่อีเมลครับเหมือนเป็นโค้ดรหัสนะฮะประมาณสี่ตัวส่งให้เราทางโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
อย่างเช่นนี่ครับก็คือนี่ฮะ get free นะฮะนี่สมัครวันนี้ทดลองฟรี สิบห้า วันไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่มีข้อผูกพัดผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะอันนี้นะครับก็คลิกประเทศนี่ Thailand ใส่เบอร์โทรศัพท์คุณเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับนี่เขาจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เขาบอกให้อ่านฟรี สิบ วัน แล้วก็กดแชร์บน Facebook ก็อ่านฟรีอีก ห้า วัน
อื
นะก็คือรวมกัน สิบห้า วัน
ม
นะครับแล้วก็แชร์ไหมแล้วก็ว่ากันไปอ่ะลอง
ค่ะ
ขั้นตอนเยอะเหมือนกันกว่าจะได้เข้าไปนะครับพอเข้าไปปุ๊บนะครับอันนี้ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ผมดูเปิดให้นะครับก็จะมีเรื่องราวของนิตยสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เข้าไปดูนะฮะแล้วก็จะมีนี่ครับสำหรับใครที่เลือกเลือกไว้มันจะมีหน้าตาของหนังสือเยอะแยะมากมายให้เราเลือกสรรนะฮะเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้
ค่ะ
อย่างนี้ผมเลือกมาไว้ละใน library ของผมนะฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจักรยานนะฮะนี่ของผมผมคลิกเข้าไปนะก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับจักรยานคุณเปิดได้เลย
อู้
อืม
เยอะแยะเลย
นะฮะเรื่องราวที่เกี่ยวกับจักรยานต่างๆก็หนังสือเล่มที่เราอยากจะเปิดอ่านนั่นแหละตอนนี้ช่วงฟรีฮะ <laughs> ใช้กันเยอะๆ
รีบโหลดมาดีกว่า
อ่านะฮะรีบเก็บไว้เยอะๆเลยครับผมนะหลังจากนั้นคุณเสียตังค์แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่แนะนำให้ไปลองใช้กัน แต่ผมว่าเดือนหนึ่งมันจะมีหลายราคาให้เราดูนะฮะว่าเเดือนละแปดสิบเก้าบาท
อืม
เดือนละร้อยกว่าบาทผมจะไม่ได้ร้อยเท่าไหร่แต่ต่ำสุดแปดสิบเก้าบาท
อืมอืม
อืมเดือนละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทหรือแม้กระทั่งสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่
ราคานี้คือ
ขึ้นอยู่กับจำนวนหนังสือ
อืมเขาขายเขาขายยกล็อตเหรอ
อืม ขายยกล็อตครับผม
<laughs>
ยกล็อตฮะก็คือ
แล้วถ้าแบบบางเล่มในล็อตนั้นเราไม่ได้อยากอ่านนะ
เอ้ยจริงๆเรื่องราวมันเยอะแยะมากมายแค่แปดสิบเก้าบาทต่ำสุดของคุณเนี่ยก็มีทั้งนิตยสารมีทั้งหนังสือพิมพ์
อืมค่ะ
เยอะแยะมากมายนิตยสารแฟชั่นเยอะมาก
ปกติเราไปซื้อ
โดยเฉพาะนิตยสารสำหรับคุณหนุ่มอ่ะมีเยอะเลย
เหรอ
ใช่
หนังสือกับอะไรอ่ะ
โหลดมาแล้วแหละแต่ไม่เปิด <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่เป็นนิตยสารเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการศึกษาก็มี
อืม
เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆก็มีหนังสือรถหนังสือกีฬาหนังสือเพื่อสุขภาพแฟชั่นต่างๆนี่อย่างที่ผมเปิดนี่คือช่วงนี้จะมี
อืม
เอ่อหนังจะเข้าใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าดาราสามคนของ จี ที เอส อ่ะ
อ่า
อ่าน้องก้าวน้องมาร์ทน้องต่อเนี่ยแทบจะขึ้นทุกปกของหนังสือวัยรุ่นเลย
อ่า เออ อ
ตอนนี้อ่าใครที่ชื่นชอบก็เอาไปโหลดมาดูได้
ืม ค่ะ
เอาแอปของคุณมีอะไรมาอวดหน่อย
อ่ะ มาดูแอปของผักหวานกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ มีสาระไหม
ที่สุดอะ
อ่าอ่า
บอกเลยว่าต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ
ครับ
เคยประสบปัญหาของสาวแบบตัวเล็กสาวไซส์สเมิร์ฟอะไรเงี้ย
ที่
ขาสั้น
ตัวสั้น
ตัวก็สั้น ขาก็สั้นหรือบางคน
ขาสั้นคอสั้น
ถูก <laughs> หรือบางคน
อ่า อ่าฮะ
ตัวสั้นแต่ขายาว หรือบางคน
อ่าฮะ
ขาสั้นแต่ตัวยาวอะไรเงี้ยไม่สมส่วน
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็แบบเวลาเราเห็นพวกแบบซุปเปอร์โมเดลเห็นในบ่งในแบบเขาถ่ายรูปออกมาแล้วแบบมันดูดีจังเลย
ครับ อือฮึ ขายาวจังเลย
อยากจะมีสักครั้งหนึ่งของชีวิตที่ขาฉันจะยาวได้เหมือนคอยีราฟอย่างนั้น
อ่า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 
อยากมากแต่ถ้า
มีแอปนี้เหรอ
แต่ถ้าเมื่อก่อนเราจะคิดถึงอะไรไปยืดกระดูกไปฝังเข็มที่ประเทศจีน
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเซนละแสนเลยนะ
เอ๊ะไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นอันนี้เป็นความฝันเหรอส่วนตัวปะเนี่ย
<laughs> เขาบอกว่าเซนละแสนเลยแพงมากนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะผักหวานมีแอปพลิเคชันฟรี <laughs> มาให้คุณนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ได้โหลดกันสาวตัวเล็กสาวตัวเตี้ยขาสั้นทั้งหลาย ต่อไปนี้นะคะ ความฝันที่จะขายาวของคุณจะไม่ใช่ความฝันนี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าสามารถเป็นได้จริงในรูปภาพเท่านั้นก็ฟินแล้ว
อ่า
<laughs> สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะมีชื่อว่า Spring ใช่ไหมใช่ถูกค่ะ แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Spring Increase นั่นเองนะคะ Spring ที่เนี่ยแหละค่ะ ดึงๆอะค่ะ Spring นะคะ แล้วก็ Increase นะคะ S P R I N G นะคะ แล้วก็ I N C R E A S E แอปแต่งภาพขายาวให้คุณตัวสูงชะลูดในพริบตาค่ะ เพียงแค่คุณโหลดแอปพลิเคชันนี้มานะคะ เป็นแอปฟรีสามารถโหลดได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะนะคะ พอคุณโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาที่หน้าแรกนะคะของการเปิดแอปเนี่ย มันก็จะเป็นการแบ่งสัดส่วนค่ะนะคะของภาพช่วงบน ภาพช่วงกลาง แล้วก็ภาพช่วงล่างนะคะ ก็ให้คุณแบ่งส่วนของตั้งแต่ท่อนเอว ท่อนตรงบริเวณหัวไหล่หรือว่าตรงช่วงคอนะคะ จากนั้นคุณก็กดเครื่องหมายสปริงขึ้นไปฟรืดกดเท่าไหร่ก็จะตัวยาวเท่านั้น <laughs> วันนี้เรามีภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกนี่ แน่นอนว่าไม่ใช่รูปเราแน่นอน นี่นะคะเป็นภาพของคุณผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อืม ครับนี่มีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะเนี่ย
ที่ หล่อและก็เท่มากๆเลยนะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของช่วงขาที่มันสั้นเกินไป อยากจะมีความรู้สึกสูงชะลูดตูดปอดสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อ อ๋อ
เพียงแค่คุณใช้แอปพลิเคชัน Spring Increase เข้าไป
อืมอืมอืม
คุณก็จะตัวสูงปรื๊ดขึ้นมาเลยของผู้ชายเนี่ยอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าใส่กางเกง
ก็ดูดี
มาดูทางฝั่งผู้หญิงดีกว่า
อ่าฮะ ครับ
ชัดมาก
อืม
ชัดจริงๆนี่
คลิกก่อนคลิกก่อนอ่า
ปึ๊บ นี่นะคะ อ่ะเห็นไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขอใหม่สักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากดเป็นสไลด์ไป นะจ๊ะอ่ะนี่ จะให้ดูชัดๆนี่ของผู้หญิงนี่เห็นชัดมาก นอกจากช่วงขาของคุณจะยาวขึ้นแล้ว
อืม ไม่ใช่ละไอ้นี่มาเด้งมาละอ่ะ
ขาคุณยังดูเรียวอีกต่างหากนี่ เห็นไหมว่าช่วงขาเนี่ยแล้วก็ความสูงคุณเนี่ยสามารถสูงได้ถึง สิบกว่าเซนเลยนะคะ ยาวปะล่ะขายาวปะล่ะ
อืม ก็ดูดีดูดีดูดีอ่า
เออพอสูงขึ้นก็ดูดีขึ้นมาเลยแล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะเราลองใช้แล้วขาเรายาวมากเหมือนเราสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
เออ
<laughs> ภูมิใจและขาก็เล็กมากด้วยอ่ะลองไปโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะคะสำหรับแอปนี้เขาเปิดให้โหลดกันแบบฟรีๆเลยค่ะ
ครับ ครับนะฮะและนี่คือสองแอปฟรีๆที่คุณสามารถนำไปโหลดใช้งานได้จริง
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับไม่รกเครื่องของคุณอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ช่วงหน้าครับยังมีเรื่องราวเทคโนโลยีมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงต่อไปครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้ช่วง New Ways นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกแล้วผมว่าหลายคน
ใช่
มีปัญหาเหมือนผม
ทำไมคะ ปัญหาคือ
ปัญหาคือเวลาที่เราว่างๆนะครับเราอยากจะนั่งดูหนัง ดี วี ดี แผ่น ดี วีดีอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันต้องใช้ใช้แผ่นไง
อืมทำไมอ่ะ
เออใช้แผ่นเปิดไง
อ่ะ ก็ดี วี ดี มันก็ต้องดูจากแผ่นป่ะ
ไม่ มันก็ใช่นะเราอยากดูหนังอะอย่างนี้ดีกว่าเอออยากดูหนังต่างๆใช้แผ่นเปิดไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อ่ะ
เอออ้าวคนบอกอยู่ในรถในรถก็มีเครื่องเล่นแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในรถ
อ่า
เออรอทำงานรอนั่นรอรอรอนี่อะไรอะไรแบบนี้ มีแต่แค่แท็บเล็ต
ค่ะ
จะทำอย่างไรดีนะครับวันนี้ครับผมมีวิธีการที่ทำให้เครื่องแผ่น ดี วี ดี ของคุณนะฮะมีไฟล์หนังอะไรต่างๆแบบนี้นะครับมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของคุณครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับขั้นตอนนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการที่เรานั้นจะแปลงไฟล์นะฮะจาก ดี วี ดี นี่แหละครับมาเป็นคลิปวิดีโอเพื่อ Copy ไว้ชมผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต วิธีการครับเราเริ่มจากการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์แปลงไฟล์โดยซอฟต์แวร์ที่จะใช้ยกตัวอย่างนี้นะครับก็คือ Movavi Video Converter ครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ฟรีนะเน้นฟรีนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Windows และก็ Mac นั่นเองครับ แล้วก็เราเริ่มต้นครับเราไปคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด now นี่สีเขียวๆแบบนี้ครับในหน้าเว็บได้เลยแล้วก็ทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อย จากนั้นครับทำการใส่แผ่น ดี วี ดี ของเรานะครับลงไปในไดรฟ์ ดี วี ดี นะครับของคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งซอฟต์แวร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับย้ำอีกครั้งครับ Movavi Video Converter แล้วก็ทำการรันโปรแกรมไปนะฮะ จากนั้นเลือก add ดี วี ดี นะครับ แบบรูปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เลือก Drive ดี วี ดี ที่คุณใส่แผ่นเข้าไป จากนั้นครับก็เลือกช่อง Convert to ให้เป็นนามสกุล เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ก็เป็นนามสกุลไฟล์ยอดนิยมนะครับในการชมไฟล์วิดีโอบนแท็บเล็ตและก็สมาร์ทโฟนนั่นเอง แล้วก็คลิก Browse นะครับ เพื่อเลือกที่อยู่โฟลเดอร์นะครับปลายทางที่ต้องการแปลงไฟล์ไปนะครับเป็นคลิปวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ นี่แหละครับ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม Convert ครับ แล้วก็เริ่มทำการแปลงไฟล์ ซึ่งจะใช้เวลาก็สักครู่หนึ่งได้นะครับ อย่าทำอะไรเลยฮะ จนกว่าการแปลงไฟล์จากแผ่น DVD มาเป็นคลิป เอ็ม พี โฟร์ จะเสร็จสิ้น เมื่อแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ได้คลิป เอ็ม พี โฟร์ ไป Copy ลงบนสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตได้เลยครับเออ
โอ้งั้นต่อไปนี้ก็สามารถที่จะดูหนังได้ทุกที่แล้วเหรอ
ครับ ได้ทุกที่ฮะ อยู่ที่ความแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะเออนำไปืแชร์ต่อ
อ ม
เผยแพร่ต่างๆนำไปขาย Copy ขายไม่ได้
ห้าม
ไม่ได้
เป็นแค่ความบันเทิงส่วนตัวนะคะเอาไว้ดูเอง
ครับ จ้า
ห้ามเผยแพร่และก็จัดจำหน่ายนั่นเองค่ะ
ครับ
อ่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องของผักหวานกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักนะคะ กับหน้าของการตั้งค่าควบคุมฮาร์ดแวร์แบบใหม่บน Windows แปด จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะสำหรับ Windows Mobility Center นะคะ เป็นหน้าต่างที่ช่วยตั้งค่าควบคุมส่วนต่างๆที่สำคัญของ Windows แปด เช่น ตั้งค่าความสว่าง ปรับระดับเสียง ประการปรับพลังงานแบตเตอรี่ สถานะเชื่อมต่อออกจอทีวี การตั้งค่าซิงค์ในบางครั้ง มันสามารถตั้งค่า Windows แสดงผลในแนวตั้ง แนวนอนด้วย ซึ่งทุกอย่างนี้นะคะ สามารถควบคุมได้ทันที ผ่านทางหน้าต่าง Windows Mobility Center หน้าต่างเดียวค่ะวิธีการเข้าถึงหน้าต่างนี้นะคะ เพียงแค่คุณเรียกเมนู Charm Bar แล้วคลิกปุ่ม Search หรือวิธีลัดนั่นก็คือกดปุ่ม Windows บวกตัว Q ค่ะ จากนั้นพิมพ์ Windows Mobility Center เลือกในส่วนหมวด Setting ของการ Search ก็จะพบ Windows Mobility Center ได้ทันทีค่ะ หรือถ้าคุณใช้ในโหมด Desktop ของ Windows แปด Windows แปดจุดหนึ่ง และ Windows อาร์ ที แล้วแล้วก็คลิกขวาที่ไอคอนแบตเตอรี่ค่ะ แล้วเลือก Windows Mobility Center ก็จะเข้าสู่หน้าต่างตั้งค่าทาง Windows Mobility Center ได้เช่นเดียวกัน และนี่คือเครื่องมือจัดการตั้งค่าด้านฮาร์ดแวร์บน Windows แปด ตัวใหม่ ที่ควรรู้จักและก็จะช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเข้าถึง Control Panel เหมือนรุ่นก่อนๆบ้านใครที่มี
ครับ
พี ซี ก็เอาไปอัปเกรดดูแล้วกันนะคะ
ครับอืม
ให้มันเหมาะกับความแรงของเครื่องคุณด้วยนะ
จริงๆต้องถูกลิขสิทธิ์นะผมเน้นย้ำนะครับเรื่องของลิขสิทธิ์จริงๆฮะดีกว่าจริงๆ
เออ ถูกลิขสิทธิ์ดีสุดจริงๆอืม
อืมนะครับ
นะคะแล้วก็วันนี้เรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะ จริงๆมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เสียดายเวลาหมดอีกแล้ว
ไปอัปเดตกันสัปดาห์หน้าก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่มีข้อสงสัยนะคะ อยากจะให้เราตามหาตามสืบเกี่ยวกับเรื่องราวของเทคโนโลยี ส่งมาได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช IT Click ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ทุกวันเสาร์ สิบโมงตรงทาง อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี ผักหวานกับพี่กบไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ